สวัสดีค่ะมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนน้องเตยอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาทำการไม่ได้ทำการการทำอุ๊ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เหนื่อยกับตัวเอง <laughs> โอ๊ย ไม่พากเราได้ไหมอะเขินไม่ได้อะพากต่อเราสู้ชีวิตเราเป็นนักสู้อะเราก็ทำการเกลี่ยหน้าดินก่อนนะเกลี่ยดินออกไปก่อนเนื่องจากให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ใช่อะไร แล้วเราอ่ะไม่ใช่จะมาเพาะสุ่มสี่สุ่มห้านะทุกคนเราอ่ะค่อนข้างมืออาชีพนะ เราค่อนข้างจะศึกษาข้อมูลอย่างถ่องแท้แล้ว ถี่ถ้วนถ้วนถี่โอ๊ย ภาษาไทยไม่แข็งแรงภาษาอังกฤษนะโน่ไม่ได้เลยค่ะทุกคนไม่ต้องสืบนะไม่ต้องถามอ่ะทีนี้เรามีการกองดินไว้อันนี้จะเป็นกองดินดินร่วนดินทรายนะคะ ผสมกันแล้วก็จะมีพวกมูลสัตว์นะคะ ต่างๆ อันนี้ก็คือเราทำเอาการเอาดิน ทำการเอาดินนะทุกคนร่วนมาวางหน้า ไม่ได้วางหน้าวาง โอ้ย ทำการร่อนทุกคนไม่ร่อนดีกว่า คือกูเนี่ยไม่พากดีกว่า <laughs> พากเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยใส่ดินลงไปค่ะสาว งั้นขอแบบใช้ภาษาตัวเองเลยนะคะนะ และกันนะ อุ๊ย โอ้ my god ไม่ไหวละ คลิปนี้ไม่ปล่อยได้ไหมเนี่ย ไหนๆก็มาครึ่งทางแล้ว เอาต่อแล้วกัน อ่ะ อันนี้มีการใส่ดินนะคะ ลงไปนะคะ อันนี้คือไม่ได้ละ รู้สึกเขิน คือรู้สึกไม่เป็นทางการละ รู้สึกแบบกูเล่นละตอนเนี้ย อ่ะ <coughs> จะทำให้ดีก็ไม่ได้ดีเนาะ อ่ะ ทีนี้คือพันธุ์มะเขือเทศนะคะ ที่เม็ดพันธุ์นะคะ เนี่ยทำการโรยลงไปค่ะ ตั้งสติก่อนเนาะ เดี๋ยวพูดผิดพูดถูกอีก โรยนะคะ โรยไม่ต้องเยอะนะคะ ทุกคน โรยแค่พอประมาณ เนื่องจากเราเนี่ยค่อนข้างมืออาชีพมากนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหม หรือจะเน่าเสียตายไปซะก่อนนะคะ เราก็จะเหลือไว้สักครึ่งนึงเผื่อการซ่อมแซมนะคะ เผื่ออันนี้มันไม่สำเร็จนะทุกคน อันนี้คือการเพาะครั้งแรกของดิฉันนะคะ ย้ำว่าเพาะครั้งแรกนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าไม่เคยเพาะมาก่อน แล้วก็ไม่มีความรู้เลย ก็ได้ดูบางตัวอย่างบางส่วนมาจากในช่องสีแดงนะทุกคน อ่ะ โรยนะคะ โรย แต่คือแบบว่าในใจมีความฝันมากว่าฉันต้องปลูกมะเขือเทศกินเองให้ได้นะคะ เพราะเป็นคนชอบกินมะเขือเทศมากนะคะ กิโลนึงก็แพงด้วย ก็หาซื้อยากด้วยค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเราอีฉันไม่อยู่ต่างจังหวัดแล้วนะคะ มาอยู่บ้านทีนี้ การปลูกกินเองเนี่ย ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ เผลอๆนะ ปลูกเยอะก็เหลือขายเหลือแจกด้วยนะคะ ทุกคน เหลือขายเหลือแจกได้ด้วย อ่ะ เราทำการโรยดินไป เราจะไม่โรยเยอะมาก เนื่องจากเรากลัวมะเขือเทศของเราจะอึดอัด แล้วก็ กลัวมันจะแทงยอดเข้ามาได้แบบยากอะไรอย่างเงี้ย กลัวมันจะแทงยอดได้ยากนะทุกคน ขออภัยนะในการพากย์ที่แบบไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ถึงขั้นที่จะพยายามถึงที่สุดแล้วก็ อาจจะไม่รู้เรื่องขออภัยด้วยนะ <laughs> เอ้ย เหนื่อยเหนื่อยกับตัวเองอะทุกคน วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย จริงๆมันก็ดีอย่างนะ มันคือได้ค่าเวลาไปค่อนข้างเยอะมากพอสมควรอะ ทีนี้ทำการพรมน้ำทุกคนพอโรยมะเขือเทศเรียบร้อยแล้วก็ทำการพรมน้ำอะพรมน้ำให้มันชุ่มฉ่ำนะ เพื่อที่จะ 1-2 วันนี้มันก็ ถ้ามีความชื้นมากพอเนี่ยมันอาจจะแทงยอดขึ้นมาได้นะ แล้วเราก็รอให้มันโตสัก10วันนะคะ แล้วเราถึงแบ่งออกมาใส่แบบเขาเรียกว่าอะไร ใส่อะไรทุกคน ติ๊กตอกติ๊กตอกใส่กระถาง ฮัลโหล สมองเบลอร์มากเลย ไม่เข้าใจตัวเองเลยจริงๆ เป็นอะไรอะ ไม่เข้าใจเลย อ่ะ ฉีดน้ำต่อค่ะทุกคน เอางี้ ไม่พากแล้วได้ไหม เหนื่อย เฮ้ย หลังจากขั้นตอนแรกของเราได้บรรลุไปแล้วนะคะทุกคน เราก็จะทำการอบน้องนะคะ ไม่ใช่อบน้อง เรียกว่าอะไรอะทำอุณหภูมิให้น้องมีความอุ่นนะคะ มีความอุ่น เพื่อที่จะเป็นการบ่มนะคะ ให้น้องเนี่ย งอกได้เร็วขึ้นนะคะ ขั้นตอนนี้เราเคลมว่า 1-2 วันนะ น้องจะแทงยอด ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูติดตามผลกันอีกทีนะคะ เฮ้ย เหนื่อย